ปาดเพิ่นเอาอันประตูรถ
เออ
กระโปรงรถ
ถ่ายคลิป
ประตูรถกระโปรงรถมาขาย
วางไว้ที่
โอ้ยเก็บถึงครึ่งโลวะ อ่ามันมีเหล็กทองแดง โลหะโลหะติดเหล็ก
ว่าสิแยกให้เพิ่นอยู่หั่นเพิ่นค่าฉันเข้าเลยบ่แยก
ตอนนี้กำลังแยก
ตะกร้า ตะกร้าขายไปคืน
ตะกร้า ตะกร้ากระขาย
บ่ไปคืนเพิ่น
<laughs>
อันนี้เผากระปอกครับ
นี่จะท้องแดงเผา
อันใส่ แดงอันนี้นั่นปอก
อ่าบอกเพิ่นเด้อว่าเผาแล้วเรียบร้อยตากให้แห้งค่อยเอามาขาย
ครับผม
อ๋อท่านเผาต้องตากก่อน
อ่า
เดี๋ยวไปบอกเพิ่นอีกทีนึง
อันนี้เจ๊เอาคืนเด้อเพราะว่าให้เราตากแล้วก็ให้เราเอาเหล็กออกเด้อ เพราะว่ามันมีแต่เหล็กอะ
เก็บสองโล
แม่นอันเดียวนึงเนี่ยมันหัก อันนี้อย่างเพิ่นบุ
ของใครของ
อันนี้สแตนเลส
เด้อหนาบางเด้อ
เออ
สี่กิโล
เอาลง
เอาลงเรียบร้อย สามกิโลครึ่ง
อันนี้แหละ
อันนี้ที่เป็นเหล็ก
เป็นเหล็ก
ครับตัวท่านตัวว่าไปกระแทมไปโลดม้วนไปแล้ว
เอาไปขายกับเหล็ก
แต่นั้นเอาเอาคืนไปไหนเนาะ
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับ ไอ้รถติดเหล็กนี่รถจากบ้าน
รถติดเหล็กรถละสิบสี่บาท อันนี้มันเป็นเหล็กแก้มเด้อใส่เหล็กเด้อมีเหล็กบ่ เขามีเหล็กไหมใส่เหล็กเด้อ
เหล็กไม่มี บ่มีบ่มีมีแค่นี้แหละ
ทองแดง
มีแค่นี้แหละ เหล็ก
เด้อหนาบาง ทิ้งหนึ่ง
ซิงค์หนึ่งลัง กองเงินกองทองตอนนี้กำลังจะล้น ที่รับซื้อแล้วครับ
อันนี้เอามาติดข้างไว้ละพี่
รถคันนี้ครับ
โล่ของขึ้นจากขึ้นเอาเลย อันนี้เอาแล้ว
อันนั้นลงแล้ว ผ่าน วันนี้จะได้เท่าไหร่ครับ <laughs>
ว่า เดี๋ยวมอไซค์
อืมเอามอไซค์มาขาย
บ่มอไซค์ก็ซื้อต่อเข้ามานี่นะครับ
เหลือมอไซค์มาขายดิเหลือมอไซค์
เอาแตก
รวมเจ
รวม
รวม
ลง แจกรวมลง
เอาถุงใส่รถนะ เดี๋ยวไปขยับรถก่อน ขยับรถก่อนครับเดี๋ยวมาเอา